หน้าตาน่ารักอยู่นะดูทำไมทำตาขวางอย่างนั้น <laughs> ทำไมน้องหัวหยิกอะเดี๋ยวนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกกับทุกคนว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของภาค Jungle Adventure แล้วเนาะ เพราะว่า ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่เรา เน้นไปที่การ ผจญภัยของตัวซิมมากกว่าใช่ไหม ก็ตอนนี้คือสำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้ว ใช่สำหรับ ภาคนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็ อุ้ย เมื่อกี้กดอะไรไป part นี้ทุกคนคิดว่าเราควรที่จะ รับเด็กมาเลี้ยงดีไหม หรือว่า เราควรที่จะให้น้อง มี baby หรือว่ารับมาเลี้ยงดี จริงๆ ถ้ารับมาเลี้ยงก็รับได้นะใช่ไหม งั้นให้ทำเป็น Science Baby with Ashley นะคะ ป่ะ โทรเลย โทรเลย เรามามีลูกกันดูไหม เอาสิ เอาสิ ในที่สุดก็มีเบบีได้คิดว่าอาจจะต้องย้ายบ้าน เพราะบ้านหลังนี้คือ ฮะ แกคือได้ คือคลอดเลยอะ เป็นฟีลแบบรีบมากได้ลูกชาย ชื่อไซอันละกันเนาะ ไซอันนะคะ <laughs> เพราะว่ามี แอชลีย์ ไอเรียนา ไซอัน เพราะว่าลูกผู้ชายใช่ไหม ไซอันค่ะ เฮ้ย มาแล้ว baby เดี๋ยวขอเปลี่ยนบ้านก่อนได้เปล่า อยากเปลี่ยนบ้านอะ อันนี้แกลเลอรี่อัปเดตใหม่นะคะ เอ้ย อันนี้ก็คือแบบเรารวยแล้วใช่ไหม เราก็ สามารถที่จะซื้อบ้านได้ หรือว่าเราเอาเป็นบ้านปกติดี <laughs> บ้านหลังนี้ก็สวยนะ คนโหลดเยอะด้วยอ่ะ 30 คูณ 20 200,000 มีเฟอร์นิเจอร์สิ แทนที่ตรงนี้เลย ซื้อบ้านเรียบร้อยแล้ว บ้านเหลือเงิน 33,000 นะคะ ทุกคนก็โอเคเนาะ เหลือเงิน 33,000 <gasps> เฮ้ย กดปิด กดปิด เอ้าไม่สามารถจัดที่ดินได้คุณไม่สามารถจะคะแนนที่ไม่ได้รับเรียนในช่องเก็บของอ๋อ โอเคแป๊บหนึ่ง ว้าวบ้านแบบ บ้านสวยนะ เอาดิบ้านสวยอ่ะ ให้นอนห้องไหนดีอ่ะ ห้องนี้ไหม ห้องไหนใหญ่กว่ากัน มันต้องเป็นห้องนี้สิ แต่ไม่อยากได้เฟอร์นิเจอร์สีนี้อ่ะ เอาเป็นห้องนึงก็ได้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอเค baby มาแล้ว จานจานนี่คือบ้านหลังใหม่ของ แอชลีย์กับ ไอเรียนานะคะทุกคนน้องไซออน น่ารักมากๆเลยก็คือมีแบบทำสวนตรงนี้ด้วยนะเป็นแบบสวนหย่อมนะคะขนาดเล็กๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โหบ้านมี2ชั้นนะคะคือเงินเหลือ 30,000 แล้วเพราะว่า ไอเงินที่ได้จากการขุดอ่ะก็คือซื้อบ้าน นี่นะคะทุกคนนี่เป็นห้องแบบ ห้องคอมอ่ะนี่เป็นห้องคอมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นห้อง ห้อง นั่งเล่นใช่ไหมอ่ะใช่จริงด้วยเดี๋ยวให้ดูแบบนี้อ่ะนี่เนาะอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็มีห้องครัวแบบติดกันเลย ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นด้านข้างใช่ไหม อันนี้เป็นห้องน้ำ นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูแบบนี้เนาะอันนี้เป็นห้องน้ำด้านข้างเป็นพวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่พักผ่อนหย่อนใจหรอ อุ้ยมีน้ำพุหลังบ้านด้วยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องออกกำลังกายเนาะนี่มีของเล่นด้วยอ่ะถือว่าครบครันนะห้องนี้ ชั้น2นะคะก็จะมีห้องเบบีเฮ้ยนี่ไงห้องเบบีแล้วก็ มีเป็นเหมือนตัวแบบ area ที่แบบว่าสามารถ คนในบ้านสามารถเข้ามานั่ง ดูหนังกันก่อนได้ก่อนจะเข้าห้องอะไรเงี้ยเป็น อุ้ยกดผิด สามารถแบบ นั่งคุยกันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีห้องนอนใหญ่นะคะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดแล้ว ห้องนอนอันนี้เนาะ แล้วก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะบ้านนี้ก็มีทั้งหมด3ห้องนอนเนาะ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะแล้วก็ตรงนี้สามารถออกมาได้ด้วยนะตรงนี้ตรงกลางออกมาได้นะคะ จริงด้วยนี่เป็นห้องนอนใหญ่เพราะว่า เป็นห้องนอนที่มีทางเชื่อมออกมาอะไรอย่างนี้เนาะบ้านก็สวยเลยย้ายบ้านอีกแล้วคือรวยเกินน่ะ ย้ายบ้านอีกแล้ว โอเคเดี๋ยว ได้จะให้น้อง ไซอันบูโตอุ้ยไม่ใช่ไซอันบู <laughs> นั่นมันชื่อลูกดารา ตายแล้วตายแล้ว อันนี้คือ ไอเรียนานะคะ บอกว่ามีจูบแรก จูบแรกแน่ใจเหรอ แล้วก็มีทารกคนใหม่นะคะ ตอนนี้คือมีสมาธิกันแบบ สุดๆไปเลยอะทั้งสองคนโหดูเขา
Wasanabi!
ฉันดีใจมากเลย
Pipidel Dimfish.
ที่เรามีลูกด้วยกัน ฉันก็เหมือนกัน โรแมนติก อุ๊ย ขอแต่งงาน เออ ใช่ ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะคะ หรือว่าไม่ต้องขอหรอก ฮูฮูใต้ฝัก ฮูฮูใต้ฝักดู บวย ใต้ฝักบัว โอบกอดนิดนึงเนาะ เอ้า ทำไมไม่เข้ามานอนด้วยกันล่ะ พอดีว่าฉันคิดถึงลูกน่ะ
Oh.
กลัวลูกจะร้องแล้วแบบเราจะไม่ได้ยิน
Mm. Mm-hmm.
ฉันยังจำได้ทุกอย่างเลย ความทรงจำของเรา ที่เราไปผจญภัยด้วยกัน
Kong.
จากการขยับความสัมพันธ์ที่แบบ
Sorba.
จากเพื่อนเนาะ แล้วมันคนรู้ใจอ่ะ ว่าแต่เบบีอยู่ไหน เบบีอยู่ห้องนี้ นี่น้องไซอันนะคะ ถ้าจะให้น้อง ตื่นเลยดีไหมอ่ะ เอ้ยไม่ตื่น แกคือฉันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ โอ้ แอชลี่ต้องการขับถ่ายนะคะ แอชลี่มาขับถ่ายแล้วก็มานอน
Boo.
ไอเลน่าบอก ไม่ลองนะลูก แม่รักหนูที่สุดเลยเบบี โอเคก็
Wasabu.
เราจะให้เปลี่ยนช่วงวัยเลยดีกว่าเนาะ จะได้แบบเล่นน้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Gum.
โอเค
Oh, yeah,
อ่ะ มามีหนูอยากโตแล้วอ่ะ
May.
ได้ได้ได้ เดี๋ยวแม่ให้หนูโต
Soup out.
เรายังไม่ต้องจัดงานวันเกิดให้น้องนะคะ รอน้องโตก่อน โตแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้แซนได้เปลี่ยนช่วงวัยแล้วก็ จะให้น้องเป็นคนที่ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเซนซิทีฟดีกว่า ซันนี่ไหมเนาะ มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน น้อง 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 น้องดูหน้าน้อง น้องมาแล้ว กลายเป็นวัยคลานหรือเปล่าอะ วัยอะไรอะเขาเรียกวัยคลานปะ คือเราจะได้ เล่นน้องได้ เฮ้ย หน้าตาน่ารักนะเนี่ย เฮ้ย หน้าตาน่ารักเชียว หน้าตาน่าเอ็นดูมากเลยอะ นี่นะคะ มีคลานแบบว่า เนี่ยให้ดู โชว์การคลานหน่อย คลานไปรอบๆ เนี่ยขอดูหน้าชัดๆหน่อย อยากเห็นหน้าเบบีชัดๆอ่ะ หนูขยับไปไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม นี่ ก็ โอ้ <coughs> หน้าตาน่ารักอยู่นะ ดูทำไมทำตาขวางอย่างนั้น <laughs> ทำไมน้องหัวหยิกอะเดี๋ยวนะ โอ๊ย น้องกลายเป็นเด็กหัวหยิกค่ะทุกคน ทั้งๆที่น้องไม่ได้หัวหยิกเนาะ ตอนนี้คือทุกคนเขียวกันหมดเลยอะ ไม่มีอะไรเลย ไอเลน่าก็มาเล่นเกมนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ว่างใช่ไหม ให้ไอเลน่ามาทำอาหารดีกว่าเนาะ เอาเป็นขนาดครอบครัวนะคะ ไหนมาทำอาหารหน่อย ทำอาหารให้ลูกดีกว่า ให้ลูกกับแฟน อ้าว ใครกินแล้วไม่เก็บเลย ให้ลูกกับแฟน ทำของอร่อยอร่อยกินเนาะ ตอนนี้คือไอเลน่ามีความสุขมากๆนะคะทุกคน เนื่องจากมีเบบี อู้ อันนี้มองไม่เห็น
Ooh, Barig. <laughs> Oh.
จะอร่อยไหมเนี่ย แต่ก็ตั้งใจทำให้ลูกกินเลยนะ อร่อยอร่อยค่ะ เชื่อว่าต้องอร่อยแน่นอน ดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะทุกคน เอ้ย หน้าตาออกมาดูดีไหม เฮ้ย หน้าตาดูดี หน้าตาใช้ได้เลยอะ หยิบมา1จาน อันนี้เป็นมอดนะคะทุกคน เป็นมอดเนาะ ไหน กินให้ดูหน่อย โอ้ย หัวหาย อร่อยไหม เอ้ย มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นอาหาร น่าจะเป็นอาหารเกาหลีหรือเปล่า โม อ่านว่าอะไรอะ โมดัมยอง อ่านว่าอะไร แต่เป็น vegetarian นะคะ vegetarian ก็คือสามารถกินได้เนาะ ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหม โอเค ก็คือทุกคนไม่มีงานทำ เพราะว่าทุกคนเป็นนักโบราณคดีไงบ้านหลังนี้นะคะ แล้ว อ่ะ ไซอัน เฮ้ย ไซอันคือคานมาแบบยันนี่เลยเหรอ น้องคือแบบสงสัยมากๆนะคะ ตอนนี้ก็สบายดีเนาะ หรือว่าเราควร วัยนี้สามารถเล่น iPad ได้หรือยังอะ น่าจะยังเล่นไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราซื้อ iPad ให้น้องก่อนดีกว่า นี่นะคะ แต่น้องเป็นผู้ชาย โอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปลี่ยนผิดสี นี่เป็นสีฟ้า แล้วก็เราจะต้องมีเป็นแบบเก้าอี้ทานข้าวนะคะ สำหรับเด็กด้วย เวลาทานข้าวเนาะ ของเบบีเนี่ยจะเป็นอันไหนกันนะ เราต้องเข้าไปที่ครัวหรือเปล่าคะ เก้าอี้ที่มันเป็นสูงสูงอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อทำไมเก้าอี้มีแค่เนี้ย เอาเก้าอี้เด็กอยู่ในหมวดไหน อ๋อนี่ไงอยู่ในนี้ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยววาง ปุ๊บ วางตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีโถกระโถนใช่ไหม กระโถนเด็กนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบนักเวทอะ เอาเป็น สีม่วง สีส้มม่วงดีกว่า ม่วงน่ารัก ห้องน้ำอยู่ไหนอะ เอา อ๋ออยู่นี่ โหหาตั้งนาน ต้องฝึกน้องใช้กระโถนด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ไซอัน เดี๋ยวให้ไซอัน ไซอันน่าจะเล่นไม่ได้อ่ะ น้องน่าจะอาจจะต้องอยู่ในวัยอีกวัยหนึ่งปะ อุ๊ย ยิ้มให้ไดโนเสาร์มา ยิ้มให้ไดโนเสาร์มาไซอัน เล่นได้ด้วยนะคะ เอ้ย นี่มันตัวอะไรอ่ะ หน้าตาแปลกๆ เหมือนที่อยู่ในบาร์บีคอนเลย เอ้ย น้องเคยกินบาร์บีคอน ไม่ใช่ เอ้ย หรือว่าใช่วะ มันก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเนาะ อันนี้ก็ให้เด็ก ไอ้นี่ไปก่อนนะทุกคน ก็เด็กก็ยังเล่นอะไรได้ไม่มากนะคะทุกคน แอชลี่ แอชลี่ โห อุ้ย แอชลี่นอนเยอะอะ ให้แอชลี่มา ทานอันนี้ดีกว่า ที่ไอเรียนาทำนะ เดินได้แล้วนะ เดี๋ยวหนูก็ไม่อยากโตอ่ะ โหโห ดู อุ้ยน่ารัก ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ
Wow. Bashi.
คือแม่รักลูกมากๆนะคะ นี่
Oh.
โอ้โห น้องไซอันไม่ร้องนะลูก
Oh.
ไซอันปวดฉี่ช่องๆนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวนะ น้องปวดฉี่ แต่คือสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยอะหรือว่า ให้แต่งงานดีคะ เราจะขอแต่งงานนะคะ ซึ่งการแต่งงานของสองคนเนี่ยจะเป็นการแต่งงานที่ แต่งเรียบง่าย แต่งงานกับฉันนะ ตกลง ฉันแต่งงานกับเธอจ้า โอ้โห คือเขารักกันมาก โอ้โห อุ้ยนี่มุ้ยมุมนี้
Bonsa Chow Tagma.
ก็คือตอนนี้นะคะ อายาน่ากับแอชลีย์ก็คือได้เป็นคู่มั่นของกันและกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะ จัดงานแต่งเล็กๆดีกว่าเนาะ วางแผนแต่งงานนะคะ โดยที่ อุ๊ย แอชลีย์ตดอ่ะ โอเค เราจะวางแผนแต่งงานแล้วก็ แขก ให้น้องแซมเป็นแขกด้วยเหรอ คือคนรู้จักน้อยมากงั้น เอาคนนี้แล้วกัน เพราะไม่ค่อยรู้จักใครเลย นักปรุงอาหาร 1 คนนะคะ นักดนตรี 1 คน แล้วก็สถานที่ที่จะเลือกนะคะ ก็ ไหนอะ ก็อันเมื่อกี้หรือเปล่าคะ แต่ทำไมมันยังเป็นรูปบ้านอยู่ ทำไมเป็นรูปบ้านเนี่ย ก็ต้องเป็นบ้านนี้แหละ โอ้ เปลี่ยนชุดแล้ว เฮ้ย ได้ลืม เลือกชุดแต่งงานให้ สองคนนี้แต่ไม่เป็นไร งั้นเอาชุดนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำอาหาร คือ skill การทำอาหารอะไม่มีเลยอะ <laughs> แย่มาก เป็นการแต่งงานที่แบบลวกสุดๆเลย อบขนมนะคะ อ่ะ มาทำด้วย ทำคนละอย่างสองอย่างเนาะ มาแล้ว อันนี้งานแต่งเหรอเนี่ย เหมือนไม่ใช่งานแต่งเลย ก็ เป็นงานแต่งตามมีตามเกิด ก็เงินไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ก็แต่งที่บ้านก็ได้นี่ ยังไงเราก็ไม่รู้จักใครอยู่แล้ว จริงไหม ก็จริงแฮะ แอชลีย์ ส่วน เอ้า ไอยาน่าอยู่ด้านบน เฮ้ย อ๋อ นี่แขกใช่ไหม เราก็จะแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรนะคะ ให้แขกเข้าร่วมพิธีการ
Niara.
โอเค ก็ จุดไหนที่สามารถเป็นจุด ที่แต่งงานได้บ้าง ทำไมมันดูเป็นอะไรที่แบบ ไม่พร้อมเลยอะ งงมาก เป็นฟีลแบบว่าอยากจัดก็จัด ไม่เห็นมีเลย ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราแต่งหน้าบ้านก็ได้ งั้นเดี๋ยวรอน้องทำเค้กก่อน นี่นะคะ จริงๆคือน้องไม่ต้องทำก็ได้นะ เรียกให้มากิน เพิ่มยอด เอา คนเพิ่มคือไอเรียน่า ไอเรียน่าไปไหนแล้ว ไอเรียน่ากำลังลงมานะคะ โอเค ส่วนแอชลี่ไปเล่นเกม โอ้โห เป็นงานแต่งที่ชิลที่สุด เท่าที่เคยจัดมาคือชิลเกินอ่ะ พูดคุยกันเป็นเวลา2ชั่วโมง ก็ นำยอดแต่งงานออกเหรอ เอา โอเค งั้น เดี๋ยวให้ทั้งคู่มาที่นี่นะคะ คุยกันที่นี่เนาะ มาที่นี่ โอเค มาเร็วๆ
Uh-huh. Duroy.
เมื่อไหร่เธอจะออกมาคะ เมื่อไหร่คนสวยจะออกมาเอ่ย มาแล้ว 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 เดี๋ยวให้แบบว่า แต่งงานกับไอเรียนานะคะ แต่งงานกันนะที่รัก
Zaful
ฉันจะไม่แต่งกับคุณได้ยังไงล่ะ เอ้ย ไม่แต่งกับเธอได้ยังไงล่ะ เป็นงานแต่งที่เรียบง่ายของเราจริงๆ คิดซะว่าที่นี่คือเรือนหอของเรานะ ก็เป็นการแต่งงานแบบลับๆนะคะ ก็คือเชิญแขกที่จะบอกว่ารู้จักก็ไม่ได้
Parsa.
แลกเปลี่ยนคำสาบานนะคะ แล้ว อุ๊ย ยกเลิกงานแต่งไม่ได้เนาะ
Yevosava.
ได้เข้าพิธีกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
Yabahorn.
ก็ได้แลกเปลี่ยนคำสาบาน แล้วก็เดี๋ยวให้เป็นของมีค่าด้วยนะคะทุกคน คือคิดซะว่า เรือนหอเนี่ย เป็นเรือนหอที่ ตั้งใจหากันมาเนาะ ก็เลย เป็นการแต่งงานที่ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะทุกคน นี
It's a yeah.
่ หยิบเค้กชิ้นแรกสุดนะคะ
Oh, Fayab.
โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวให้เขาให้ของขวัญกัน นี่ ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้วก็มา ตัดเค้กแต่งงานกันเลย โอ้ยเจ้าสาวคือปวดชิงช่องแหละ ตัดเค้กแต่งงานค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะดื่มเครื่องดื่มนะคะ ดื่มเครื่องดื่ม บ้านเรามีไหมเนี่ย บ้านเราไม่มีที่ดื่มกาแฟเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ๊ย แล้วทำไมเราไม่มาจัดตรงนี้อะ ไปแล้ว
Rugi Payun.
แป๊บนึงนะ <laughs> โห เป็นการแต่งงานที่แบบว่าไม่เตรียมพร้อมเลยอะ แย่มากจริง ไม่เป็นไรค่ะ ปลอบใจตัวเองนะ เดี๋ยวขายทิ้งเนาะ เอาวางตรงนี้ก็ได้อะ
Bustaboon,
ชงกาแฟนะคะ
Bala,
จริงๆคือบ้านเราไม่มีบาร์
Isla Kumbar,
เอ้านี่ไงบาร์อยู่นี่
Sansibi, Mame,
ไม่ชงแล้ว งั้นมา ทำเครื่องดื่มพิเศษนะคะ เป็น
Bonnie Tari,
คิวปิดค่ะเฮ้ย เราเอามาทำอันนี้ดีกว่า
Rubawa. I will vina Jaffin,
ฉันยินดีกับเธอทั้งคู่ด้วยนะ
Inabi
ที่ได้แต่งงานกันน่ะ
Smurgy Phoenix Sapoy
ในที่สุดก็สมหวังแล้วสินะ
Lamtima, Reba,
ขอบคุณที่มาร่วมงานนะคะ
Ukinikansun, Lambas, Naya Fluke,
ฉันก็ดีใจ
Yamasato, Squad Melcher, Lanchi Chip,
ที่เธอสองคนเ ป็นฝั่งเป็นฝากันแล้วอะ
Under Shard,
ตอนแรกก็
Badeso Ganjit Bamaya,
ค้านกันเลยสินะ ที่จะเป็นเพื่อนกันน่ะ
Bobina, Lemfi Nulitz, Sappenquar, Quapani,
คนนี้คุยพูดมากมาก
Alba, Barlini Yorid.
มาหยิบเค้ก อ้าว แล้วก็เดี๋ยวให้จ่ายบินด้วยนะคะ ไหนอะ บ้าน จ่าย อุ้ย บิน 18,000 เลยไม่แพงขนาดนี้เนี่ย
Ebony.
โห คือเงินหาย นี่นะคะ แอชลี่โชว์สเต็ปค่ะ คือไม่เคยทำนะ โอ้โห เงินเหลือ 12,000 ตายละ กลายเป็นโจร
Huh?
โอ๊ย แอชลี่ มันจะดื่มได้ไหมเนี่ย น้องหิวมากๆ อันนี้ลูกก็อยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ ไซอัน เชนดิปเปอร์ค่ะ เอ็ม เฮ้ย น้องบักหรือเปล่าอ่ะ ได้ว่าน้องน่าจะบักนะ
Lamina.
ฮะ เดี๋ยว แล้วเธอเข้าไปได้ยังไงในนั้นน่ะ เธอเดินมาไม่ได้ว่าเธอบัก แล้วฉันงงว่าเธอเดินขึ้นไปได้ยังไง โอเค แม่ก็ปวดฉี่ลูก เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกด้วยนะคะ แล้วก็หิว ลูกหิวอีก นี่เลยขวดนม แล้วก็แม่ก็ต้องฉี่ด้วย ส่วนน้อง เอ้า นี่แขกมา เฮ้ย นี่ไงเครื่องดื่ม อันนี้คือ ที่ ไอ้นี่ทำนะคะ แอชลี่ทำ เราเหลือดื่มเครื่องดื่มกัน แล้วทำมาแค่อันเดียวเหรอ งงมาก ไหนลองดื่มสิ
Ew.
เหม็น เหม็นอะไรอะ
Ooh, Gedna Sneefa.
กลิ่นก็โอเคอยู่นะ โอ้โห ชื่นใจอะ ชื่นใจปะ อันนี้คือใครอะคะ นักปรุงอาหาร อ้าวโห โอ๊ย นี่คุณ
Oh.
ฉันเปียกหมดแล้ว
Torb.
อร่อยชะมัดเลย
Oh.
คุณมาช้าไปหรือเปล่าคะเนี่ย มีเหมือน หรือว่า ไปออกกำลังกายมา เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ โยเกิร์ตผลไม้หรอ เขามาช้ามากเลยอะ งั้นทานหน่อยนะคะ แอชลี่ แอชลี่มา ทำเครื่องดื่ม เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ก็ ทำอีกนะคะ ทุกคนมันจะได้ครบ3
Ooh.
อุ๊ย ไหน นี่ไงดื่มแล้ว
Skiba Vimpa
ฉันทำให้เธอเลย ทำเครื่องดื่ม ช่วยกันดื่มหน่อย
Oh, Bemoiza Fene. Oh, Rishio.
จะดื่มได้ไหมเนี่ย Sweet and spicy เผ็ดด้วยเหรอ ดื่มได้สิ เป็นยังไงล่ะ <laughs> ตัวเหม็นมาก คือฉันว่าเครื่องดื่มก็โอเคนะ แต่ตอนนี้เธอต้องไป อาบน้ำไหม เพราะว่า ฉันได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นอะไรหรอ ก็จากตัวเธอไง
Just Gorch Bot.
โอเค เดี๋ยวฉันไป อาบน้ำละ
Sapoim Lam Ema.
โอเค ให้น้องอาบน้ำด้วยนะคะ
Vips Wabitabe.
บ้านนี้คือเสียค่าไฟแพงแง่ๆเลยอะ กินอาหาร
Turp System.
โอเค เราจะเรียกให้มากินนะคะ
Rabatsi Bo.
มาทานอาหารกันเร็วทุกคน
Olympic Squad Nelch.
And Prum
เรียกให้มากิน
Purple Purple
Yabo.
Yemi Zerp.
ที่นี่ก็ดีนะ เป็นงานแต่งที่ประหลาดดีอะ ประหลาดจริงๆฉันเห็นด้วยกับคุณ
Camus Bantrip.
แขกไม่มีเลยสักคน
Shufflet. California.
ถ้าไม่นับคุณแล้วก็ฉันเนี่ย ก็ไม่มีแขกแล้ว เป็นงานแต่งเล็กๆอย่างที่บอกไปนะคะ คุณสองคนสามารถทานได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นที่ คุณพี่คนนี้เขาเป็นคนทำนะคะ เป็นพวกปังปิ้งฝรั่งเศส
Flurmin Garfo Mobsy Flubsy.
อ้าวทำไมเขาล้อเลียนเราล่ะ
Uchima Bolarga Slonkim.
Dunda Wallake.
Bima Kapoy. Baribi. Dumb say Bruhana. Apollo Chaba.
ก็คลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็แบบจริงๆคือมันจบนานแล้วแหละ แต่ว่า เอามาอัดจบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแบบ มันดูค้างคาเนาะ ก็จริงๆ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเราเน้นพวกผจญภัยมากกว่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากดู อุ๊ย ซีรีส์ต่อไปนะ ก็ให้กด Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดนะคะทุกคน